สวัสดีทุกคน วันนี้เราแล้วก็แก๊งโฟร์ซีซั่น กำลังจะ ไป ไปไหนวะ ดำน้ำ กันที่เกาะเฮ เนาะวันนี้เราก็มาขึ้นเรือกันตรงที่ท่าเรือฉลองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งตอนนี้กำลังจะไปขึ้นเรือละ จะถ่ายให้ดูบรรยากาศ วอล์กหนึ่งวันของเราเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
หนึ่งวัน
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือกันไป เอานั่งรถไปก่อนแล้วก็ไปขึ้นเรือตรง ตรง ท่าเรือ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างใน วันนี้ทริป
ปลาเต็มเลย
ทริปล่องทะเลหนึ่งวันของเราเรามีสมาชิกใครกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ นี่ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
จอยค่ะ
จอยนะคะ แนะนำตัวค่ะ
น้องป๊อปค่ะ
น้องป๊อปค่ะ แนะนำตัวค่ะ
แก้วค่ะ
แก้วนะคะ มาค่ะอีกหนึ่งคนนะคะ กระเทยยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
อจวจ้ะ
อ่าวันนี้เรามากันห้าคนแล้วก็มีพี่ๆทีมงานที่เขาดูแลความปลอดภัยผู้หญิงบอบบางอย่างพวกเราเนาะก็ประมาณสี่ห้าท่านนะคะ เดี๋ยวมาดูเรือกันดีกว่า นี่คือเรือของเรานะคะ อ๋อต้องถอดรองเท้านะคะ
ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ตอนที่ลูกค้าใช้ห้องน้ำก็รบกวนอย่าทิ้งกระดาษทิชชู่หรือกระดาษชำระลงในโถนะครับผมโอเค ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับเราใช้เวลาเดินทางประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะโอเคขอบคุณมากครับ
อ่า
นี่เลย
เมื่อกี้ก็เป็นการบรรยายเนาะของพี่ไกด์ของบริษัท วันนี้เรามากับ
น้ำดื่มน้ำอัดลมก็มีบริการนะครับ
เรือบริษัทอะไรวะ
เซเว่นมารีนครับผม
บริษัทอะไรนะ
เซเว่นมารีน
เซเว่นมารีนนะคะ ไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ นี่เรามีก็จะมี ก็จะมี welcome drink ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ในส่วนนี้
นี่คือบริษัทที่เราเช่าเรือมานะ Seven Marine ทุกคนสามารถติดต่อมาได้เนาะบริษัทยักษ์ใหญ่เรือของภูเก็ต คือบรรยากาศดีมากอยากให้พวกแกมาลองเว้ยเอาจริงๆคือแบบอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยอยากให้มาเที่ยวแบบนี้ดูเนาะสนุกมาก นี่ก็จะเป็นบริเวณตรงหน้าเรือนะตรงหน้าเรือที่เรากำลังอยู่ตอนนี้เป็นบริเวณตรงหน้าเรือคือแบบมันจะมีมุมที่แบบให้เราถ่ายรูปได้สวยงามมาก เนี่ยเห็นปะแล้วก็ข้างล่างนี้เดี๋ยวจะให้ดู ตรงนี้เนี่ย ได้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเบาะ ที่แบบเอ้ยเห็นน้ำทะเลข้างล่างไว้แกมันมีน้ำทะเลอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยเอ้ยมันดีมากอ่ะมันสวยมาก ก็วันนี้กิจกรรมหลักๆของเราก็น่าจะไปดำน้ำที่ดำน้ำแบบ snorkeling อะนะที่เกาะเฮ กันเนาะโชคดีมากคือวันนี้ ก่อนสองวันนี้นะพี่ๆเขาบอกว่าที่ภูเก็ตเนี่ยโอ้โหฝนตกหนักมากจะบอกว่าเรามากันตั้งแต่เมื่อวานเนาะเมื่อวานเนี่ยก็ฝนไม่ตกเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ไม่ตกเลยเหมือนกันเนาะแล้วก็แดดดีมากฟ้าเปิดมากก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถดำน้ำได้เนาะใครที่จะมาหรือจะเช่าเรือของบริษัท Seven Marine เนี่ยก็โทรมาถามกับพี่ๆเขาก่อนได้เนาะแล้วก็เช็ค วันเวลาในในการ ในการเดินทางหรือว่าสภาพอากาศเนี่ยพี่ๆเขาจะเช็คให้ได้ว่าเรามาเนี่ยจะได้ไม่เสียเที่ยวกันแล้วก็สามารถเช่าเรือได้เดี๋ยวจะติดลิงก์ contact ของบริษัทพี่ๆเขาไว้ตรงนี้นะจ๊ะพี่ไกด์เขาจะน่ารักมากคือเขาจะมีบริการถ่ายรูปให้กับพวกเราด้วย นี่เพื่อนสาวของเราขึ้นไปถ่ายรูปแล้ว
นะอีป๊อปอะ
ก็นี้บรรดา the gang ของเราวันนี้นะคะผู้ร่วมทริปนะคะ
หูมาก
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
อากาศดีมากเลยค่ะ
โชคดีเนาะที่พวกเรามาแล้วแบบ
ใช่ ปกติแบบหน้าเนี้ยมรสุมเยอะมาก
คือ อย่างที่บอกทุกคนไปนะคะก่อนหน้านี้ว่าแบบก่อนที่จะจะมาก่อนหน้านี้คือฝนตกหนักมากที่ภูเก็ตแล้วก็พอเรามาปุ๊บฝนหยุดเลยเฮ้ยหรือว่าเป็นเพราะพวกเรา
เพราะความสดเพราะความสิ่งของน้องกุ้งนั่นเองค่ะ
เออใช
กุ้งปักตะไคร้มาค่ะ
่ โชคดีนะที่เกิดมาสิงโหไม่งั้นลำบากแย่เลยนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ
จะอ้วกจัง
อย่าเม้นด่านะคะไม่ดราม่ากันเนาะ นี่นะคะก็ภายในเรือกันเดี๋ยวข้างหน้าของเราก็จะถึงเกาะที่เราจะไปแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยก็เกาะที่เราจะไปคือเกาะเฮ เกาะเฮนะคะก็จะถึงแล้วข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีดำน้ำเหรอ
พายเรือ
เล่นไอ้นั่นอ่ะขึ้นไอ้นั่นอีกอะไรล่มที่แก้วอยากขึ้นอ่ะ
อ๋อ parasailing เหรอ เดี๋ยวมีกิจกรรม activity มากมายให้เราได้เล่นเลยนะคะเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง นี่เรา มาจอดเรือ เพื่อที่จะขึ้นเกาะ อันนี้เกาะอะไรนะพี่
Banana Beach เกาะเฮ
Banana Beach
Banana Beach เกาะเฮ
เกาะเฮ นี่สวยมาก ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะเฮแล้วเนาะเรามาเรามา อะไรกินเหรอทานข้าวแล้วเหรอ
ยังทำกิจกรรม
อ๋ออันนี้คือมาพักแบบเอาแรงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปทำกิจกรรมทางน้ำทางทะเลพายลงพายเรืออะไรอย่างเงี้ยก็มี parasailing ด้วย ก็เล่นน้ำที่หาดได้แต่เรือเรือคายักที่นี่มันเป็นเรือแบบแก้วใช่ไหม
ใช่เรือท้องกระจก
เออ รอท้องกระจกแบบเห็นแบบธรรมชาติข้างล่างได้เลยอะไรอย่างเงี้ยร้านอาหารนี้ก็ถือว่าดีอ่ะ ก็คือมีมีดนตรีสดอะไรให้เราได้ฟังด้วยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ